สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ดอกทานตะวันนะครับ ดอกทานตะวันตรงนี้แก่แล้วนะครับผม แก่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ยังไม่แก่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เขา หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าดวงอาทิตย์นั้น ก็กำลังจะตกนะครับผม โอ้เราต้องเราต้องถอยกลับนะ ชมดอก ทานตะวันนะครับผม ทานตะวันสวยๆนะครับ ชมดอกทานตะวันสวยๆนะครับผม ชมดอกทานตะวันสวยๆชมดอกทานตะวันสวยๆนะครับ ทุ่งดอกทานตะวันนะครับผม มาชมดอกทานตะวันนะครับผม สวยงาม ทานตะวันสวยๆนะครับผม ตอนนี้เขาก็เริ่มแก่แล้วนะครับผมไม่ใช่เริ่มแก่ๆแล้วนะครับ เขาก็เริ่มแก่แล้วนะครับตอนเขาออกที่แรกผมไม่ได้มา มัวแต่ไปตลอนตลอนอย่างอื่นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาก็เลยมา ตลอนตลอน นะครับผมสวยงามนะครับ สวยงามครับผม ทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวัน สวยงามสวยงาม ทานตะวันสวยๆนะครับ ทานตะวันสวยๆ ทานตะวันสวยๆนะครับ นี่ครับผึ้งกำลังตอมครับ ผึ้งกำลังตอม ผึ้งกำลังตอมทานตะวัน ผึ้งกำลังตอมครับผม อืมผึ้งตอมเต็มเลย โอ้ มีแมลงนั้นด้วย ผึ้งตอมเต็มเลยนะครับ ผึ้งเขาก็ตอมเต็มเลยนะครับผม ทานตะวันสวยๆนะครับที่เมตตาคาเฟ่ครับผม ทานตะวันสวยๆนะครับ ที่เมตตาคาเฟ่ครับผม ทานตะวันสวยๆทานตะวันสวยๆนะครับผม ที่เมตตาคาเฟ่เนี่ยครับสวยๆโอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยนะครับเนี่ย สวยจังเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้หนักมากนะ หนักมากหนักจนคอพับคอเหวี่ยง นะครับเนี่ยครับผม สวยๆนะครับ ทานตะวันสวยๆนะครับ เนี่ยครับผม ทานตะวันสวยๆ เด็กๆก็เจียวจ้าวเจียวจ้าว เด็กๆก็เจียวจ้าวเจียวจ้าวเล่นกัน มาครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ทุ่งทานตะวันสวยๆนะครับ ดอกทานตะวันนะครับไม่สูงมากนะครับผมประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรได้ครับ ประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับผม ประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ ตัวนี้ก็แก่แล้วนะครับผม ถ้าเขาแก่เขาจะมีน้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าเมล็ดเขาแก่นะครับ เขาก็จะก้มหน้าลงอย่างนี้นะครับผม ก้มหน้าลงอย่างนี้นะครับ นี่ลักษณะทานตะวันที่แก่นะครับผม อันนี้ก็คือยัง ยังสาวอยู่ <laughs> ยังสาวอยู่นะครับผม ยังสาวอยู่นะครับ เนี่ยครับผม ทานตะวันสวยๆนะครับ ทานตะวันสวยๆตะวันกันนะครับ ชมทานตะวันกัน ทานตะวันสวยๆครับผม สวยงามมากโอ้ สวยงาม ทานตะวันสวยงามมากเลยนะครับ ทานตะวันสวยงามมากเลย เนี่ยครับผม สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้สวยงามจริง สวยสวยสวย ดอกทานตะวันนะครับผม อืม เอาแต่วันนี้อยู่ที่เมตตาคาเฟ่นะครับ พอดีไปทำธุระมาครับผม ไปทำธุระมาก็เลย แวะ คอแห้งครับ ก็เริ่มมาดื่มกาแฟครับผม สวยงามครับ สวยงามครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับ สวยงามครับผม สวยงามมาก สวยงามครับ สวยงามสวยงาม ดูด้านหน้ากันบ้างครับ ดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ เนี่ยครับผม โอ้โห ทานตะวันตรงนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ได้อีกประมาณ สองสาม วันนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ น่าจะได้อยู่อีกประมาณ สองสาม วันนะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย อืม โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้นี่สวยจริงๆเลยนะครับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้สวยมากเลย นะครับอืม กลุ่มนี้สวยมากเลย เนี่ยครับ กลุ่มนี้สวยมากเลยนะครับ กลุ่มนี้สวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็ กำลังลงมานะครับผม นักท่องเที่ยวก็กำลังลงมานะครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวเราไปดู ที่เขาเป็น ที่เขาแก่แล้วนะครับ เขาแก่แล้วก็มีนะครับผม เนี่ยครับที่แก่แล้วนะครับผม อันนี้แบบ แก่เตรียมที่จะเก็บเมล็ดได้นะครับผม เนี่ยครับ อันนี้แก่แล้วนะครับผม แก่แล้วนะครับ แก่แล้ว แก่แล้วนะครับ แก่แล้วนะครับอันนี้ วันนี้แก่แล้วนะครับ โอ้ก้ม เขาก้มหน้าก้มตา เต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ เนี่ยครับ ก้มหน้าก้มตาเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ นะครับท่านผู้ชม มุมสูงนะครับ มุมสูง มุมสูงนะครับผม เนี่ยครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามา เซลฟี่มาถ่ายรูปกันนะครับ มาเซลฟี่มาถ่ายรูปกันครับผม สวยงาม เหลืออยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับที่ยัง ที่ยังมีทานตะวันให้ชื่นชมนะครับ เหลือตรงนี้ที่เดียวที่มีทานตะวันให้ชื่นชมนะครับ นอกนั้นก็แก่แล้วนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะทานตะวันนะครับ ยังมีข้าวโพดด้วยท่านผู้ชม ยังมีข้าวโพดด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับข้าวโพด และถั่วฝักยาวก็มีด้วยนะ มีถั่วฝักยาวด้วย โอ้ มีถั่วฝักยาวด้วย นี่ครับข้าวโพดครับผม ข้าวโพดสวยงามมาก เนี่ยครับ ข้าวโพดสวยงามมากเลย กำลังออกฝักเลยครับ กำลังติดฝักเลย ติดฝักทุกต้นนะครับผม แล้วก็ฝักค่อนข้างที่จะโตนะครับ ฝักค่อนข้างที่จะโตนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงไม่รู้นะแต่มันเหมือนกับดอกเสี้ยนผักเสี้ยนนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับมีคะน้าแล้วก็มีผักบุ้งนะครับ มีคะน้ามีผักบุ้งแล้วก็มี อดอกนี้สวยดีนะท่านผู้ชม สวยดีนะครับ สวยดีนะครับสีม่วงนะครับเนี่ย สีม่วงอันนี้สีชมพูนะครับ สีชมพูอย่างสวยเลย อย่างสวยเลยนะครับ สีชมพูนะครับผม เนี่ยครับสีชมพูอย่างสวยเลย แล้วก็มีสีขาวด้วยนะ มีสีขาวด้วยนะครับ มีสีขาวด้วย ยาวไปถึงนู่นเลยไปถึงร้านเลยนะครับ ยาวไปถึงร้านเลยนะครับไปถึงคาเฟ่เลยนะครับผม สวยงามมากครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆ เนี่ยครับผักนี่ก็ แมลงกัดเยอะเลยนะครับ แมลงกัดเยอะเลย นะครับ แมลงกัดเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากเลย สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย นะครับ น้องแล้วก็มีคุณพี่ก็พาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อน มาทานข้าวแล้วก็มาถ่ายมาเซลฟี่กันนะครับ มาเซลฟี่กันนะครับผม น้องๆก็กำลัง สนใจให้เชิญชวนพ่อลงมานะครับ สวยงามมากนะครับผม ก็น่ารักมากเลยครับ คุณพ่อคุณแม่ก็พากัน ไปเที่ยวเต่างอยนะครับ ผมก็แวะมาตรงนี้ทางเข้าเมืองนะครับ เป็น นักท่องเที่ยวจาก ท่านอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็มาถ่าย พาลูกๆมาเที่ยวนะครับ ผม พาลูกๆมาเที่ยว บรรยากาศดีมากนะครับ ผมร่มรื่น อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ <laughs> เจอแว่นด้วย <laughs> เจอแว่นด้วย เจอแว่นด้วย อืม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พามาเที่ยวก็ พามาชมธรรมชาติสวยงามนะครับผม พามาชมธรรมชาติ ก็ เป็นการเป็นคาเฟ่ที่มานั่งชิคนั่งชิลได้นะครับ มี หมูกระทะมีอาหาร หลากหลายนะครับผมมีทั้งอาหารภาคกลางอาหารไทยอีสานหมูกระทะด้วยนะครับ มีกาแฟมีเครื่องดื่มบริการนะครับผม แล้วก็มี ไวไฟ ให้ด้วยนะ มี ไวไฟ ให้ด้วยนะครับผมก็เชิญแวะมานะครับที่เมตตาคาเฟ่นะครับผม อยู่ที่กึ่งกลางระหว่างบ้านบึงทวายกับบ้านดงหลวงนะครับผม ก็อยู่ที่เขตอำเภอเต่างอยนะครับ ก็พาท่านผมก็พาท่านผู้ชมมาดูหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็มาดูอีกทีหนึ่งครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับผม